Let me take you on this ride, no need to be shy, girl. We in the air tonight.
สวัสดีครับชาวราศีมังกรยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง TAROT คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานของชาวราศีมังกร ผมจะดึงพลังงานจากอดีตปัจจุบันอนาคตและพลังงานจากจักรวาลที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณนะฮะปรึกษาส่วนตัวสแกน คิว อาร์ Code นะครับผมอ่ะ พร้อมแล้วนะฮะชาวราศีมังกรนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยนะฮะชาวราศีมังกรข่าวดีของคุณนะครับ ข่าวดีของคุณในช่วงนี้อืม โอเค ราศี มังกรนะครับ โอเคชาวราศีมังกรอืม อืม พลังงานใน ปัจจุบันนี่โอเคเลยนะครับผมอ่า พลังงานโดยรวมนะครับผม พลังงานคนโดยรวมคุณได้ Six of Swords นะฮะ ข่าวดีของคุณเกิดจากการออกไปหาไปประจนภัยไปหาโอกาสใหม่ๆนะครับ หรือการได้แนวความคิดอะไรใหม่ๆนะฮะเพราะฉะนั้นข่าวดีของคุณจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณเอง เดินทางหาโอกาสใหม่ๆนะครับใครที่รู้สึกว่าไอ้ที่ทำอยู่เนี่ยมันไม่เริ่มไม่ตอบโจทย์แล้วสำหรับชาวราศีมังกรนะผมรู้สึกว่าณจุดนี้เป็นจุดที่ คุณควรจะ ระดมสมองนะครับผมหรือว่าค้นคว้าหรือเรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มเติมนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าและนี่มันคือเรื่องอะไรนะครับผมแต่ก่อนอื่นนะเอ่อการเดินออกจากพลังงานนี้เนี่ยมันเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรนะฮะเออเดี๋ยวผมจะขอ clarify นะฮะไหนลองดูซิว่าไอสถานการณ์ที่ เดินออกเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับอ๋อโอเค คุณต้องเดินออกในสิ่งที่อันที่หนึ่งเลยคุณรู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วมันติดนะครับมันติดมันขัดมันไม่มีทางเลือกนะแล้วก็มันเป็นอะไรที่คุณเองรู้สึกรู้สึกถ้าคุณรู้สึกถูกขังถ้าคุณรู้สึกติดกับ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้เนี่ยเออในสถานการณ์นี้ด้วยพลังงาน ข่าวดีของคุณจะเกิดเมื่อคุณเองกล้าที่จะเดินหน้ากล้าที่จะออกจากสถานการณ์นั้นนะฮะบางคนเนี่ย ผมเข้าใจเลยว่าพลังงานในอดีตของคุณเนี่ยคุณคุณได้ เอ่อ Five of Pentacles นะฮะคุณได้ The Empress แล้วคุณได้ Nine of คือคุณรู้สึกว่าอันที่หนึ่งตัวคุณเองเขาเรียกอะไรพยายามกับไอสถานการณ์นี้มาพอสมควรในอดีตนะฮะแล้วก็คุณได้ The Empress คือสถานการณ์ที่คุณติดอยู่เนี่ยมันไม่ใช่ไม่ดีนะคือในอดีตเนี่ยนะฮะพลังงานในอดีตเนี่ย คือมันค่อนข้างดีทีเดียวนะฮะสำหรับชาวราศีมังกรก็เลยทำให้ตัวคุณเองรู้สึกว่า เออมันค่อนข้างที่จะเสี่ยงนะหรือมันอาจจะได้ไม่เท่ากับสิ่งเดิมที่ตัวคุณเองคาดหวังไว้นะครับผมเออนั่นนั่นคือพลังงานในอดีตผมเข้าใจได้ว่าทำไมชาวราศีมังกรหลายๆคนที่ที่รู้สึกว่าเฮ้ย ไออันเนี้ยมันไม่น่าจะหาที่มันดีเท่าอันนี้หรือดีกว่านี้ได้นะมันยากมากๆนะครับผมแต่ว่าคือคุณก็รู้อยู่ว่าจากตรงนี้มันเป็นจุดที่ ไปต่อมันก็จะมีแต่ทรงๆนะครับผมทรงๆสุดๆนะฮะอืม และที่สำคัญผมรู้สึกเลยว่ามันเกี่ยวกับเรื่องของเงิน <laughs> เกี่ยวกับเรื่องของรายได้นะฮะเออเพราะฉะนั้นอ่ะ โอกาสอ่ะมันมีอยู่แล้วข่าวดีมันรอคุณอยู่ให้คุณเองไปคว้าในสถานการณ์นี้นะมันขึ้นอยู่กับว่าคุณเองที่จะกล้าที่จะปลดล็อกตัวเองหรือเปล่ากล้าที่จะคว้าโอกาสใหม่ของคุณไว้หรือเปล่านะฮะเออเดี๋ยวขอดูซิว่า มี ไพ่ต้องการบอกอะไรเพิ่มเติมกับสิ่งที่ คุณเองเจออยู่สิ่งที่มันเป็นปมอยู่ในตอนนี้นะฮะโอเค คุณได้ โอ้มันเกี่ยวข้องกับครอบครัวของคุณเกี่ยวข้องกับบ้านเกี่ยวข้องกับคนที่อยู่ใกล้ชิดอ่า ผมรู้สึกว่า เทมาทางเกี่ยวกับตัวคือบ้านหมายถึงตัวบ้านเลยเพราะว่าอันเนี้ย <laughs> มันบอกว่าเป็น property เป็น real estate นะฮะอาจจะเกี่ยวข้องกับคนที่ทำเกี่ยวกับเรื่องพวกบ้านเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะฮะ เออหรือเกี่ยวกับคนในบ้านก็ได้นะฮะ residence นะครับผมเพราะฉะนั้นอ่ะเข้าใจได้ว่ามันไม่ไม่ ง่ายที่จะเดินออกจากตรงนั้นนะครับผมดูซิว่าอเมริกาต้องการบอกอะไรอีกไพ่ต้องการบอกคุณ โอ้ โอกาสที่เป็นข่าวดีของคุณอยู่ในที่ไกลนะฮะอยู่ในที่ไกลอยู่ในที่ที่คุณเองจะต้องเดินทางไปอ่ะคือมันมันเหมือนกับอะไรเดียมันเหมือนคุณเองอาจจะมีโอกาสแต่ว่าโอกาสเนี้ยมันไปอยู่ในที่อื่นที่ไม่ใช่ที่คุณทำอยู่ในปัจจุบันหรือสถานการณ์ที่มันแวดล้อมคุณอยู่นะฮะผมรู้สึกว่าอีกในหนึ่งก็คือไพ่กำลังบอกว่า ตัวคุณเองโอกาสของตัวคุณเองอ่ะมันอยู่มันอยู่ที่อื่นอ่ะไม่ใช่ตรงนี้นะครับผมแต่ไม่ได้หมายความว่าไอ้ที่มีอยู่เนี่ยมันไม่ดีนะคือมันใช้ได้เลยแหละนะครับแต่ว่าถ้า ปล่อยไว้อย่างเงี้ยนะครับสถานการณ์มันก็จะทรงๆนะอืมโอเคคุณได้อะไรอ๋อโอเคมันเป็น new opportunity นะมันเป็นโอกาสใหม่นะครับผมเออมันเป็นลักษณะที่ คือ สิ่งที่คุณอยู่เนี่ยสิ่งที่เป็นอยู่เนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ คุณรู้แหละว่ามันดีหมายถึงดีในเรื่องใดเรื่องหนึ่งแต่มันทำลายตัวตนของคุณมันทำลายความรู้สึกของคุณมันทำลายสุขภาพของคุณบางคนเนี่ย เออเข้ามาปรึกษากับผมเนี่ยเขาทำงานหนักมากแล้วเขารู้สึกว่า เออคนที่จะช่วยเหลือเขาอ่ะมันไม่มีหรือว่าตัวเขาเองก็ คือจะเอาไม่รอดคนที่หวังคาดหวังว่าจะมาให้ช่วยนะฮะเพราะฉะนั้นผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ คือคุณเองทำอ่ะโอกาสนะมันโอเคอยู่แต่ว่ามันคุณเองไม่สามารถทำได้เต็มที่แล้วสถานการณ์มันค่อยๆกดดันขึ้นเรื่อยๆนะครับผมโอเคไหมอืมพลังงานในปัจจุบันนะครับพลังงานในปัจจุบันโอเค Queen of Pentacles Five of Wands เออผมรู้สึกเลยว่า ชาวราศีมังกรฮะถ้าตัวคุณเองพยายามอย่างเต็มที่แล้วอ่ะเท่าไหร่ก็คือเท่านั้นนะครับไม่มีมากกว่านั้นไม่มีน้อยกว่านั้นนะผมรู้สึกว่านี่ถ้าเกิดคุณพยายามแล้วอะนะคือผมคิดว่า คุณเองมามาอยู่คือผมรู้สึกว่าตัวคุณเองอะอยู่ในเลเวลที่ดีอยู่ในระดับที่ดีแต่ว่ามันไม่มีมันไม่มีโอกาสมันไม่มีถ้าคุณยังอยู่ในที่ที่คืออยู่ในที่เดิมเนี่ย คือคุณเองก็จะไม่ได้เปิดรับโอกาสใหม่ๆข่าวดีอ่ะมันไปอยู่ในสถานการณ์ใหม่มันไปอยู่ในเรื่องที่ตัวคุณเองต้องเรียนรู้เรื่องที่ตัวคุณเองต้องผจญภัยอ่ะเป็นลักษณะนั้นนะครับ คุณได้ Eight of Wands คือจริงๆแล้วนะฮะชาวราศีมังกรผมรู้สึกว่าตัวคุณเองอ่ะมีความคิด เก็บไว้อยู่ในกระเป๋าของคุณแล้วเพียงแต่ว่ายังไม่ได้ออกเอาออกมานะครับผมคือผมรู้สึกว่าถ้าใครเป็นชาวราศีมังกรและถ้าใครเปิดมาดูคลิปนี้แล้วต้องการให้ข่าวดีของคุณมันบังเกิดเนี่ยมันเป็นลักษณะที่ตัวคุณเองต้องไปหาหาโอกาสใหม่ๆคุณต้องไปหากลุ่มคนใหม่ๆเพื่อนใหม่ๆอ่ะไปดูซิว่า เอ่อกลุ่มคนหรือเพื่อนหรืออะไรเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะฮะเดี๋ยวขอดูเพิ่มเติมหน่อยนะครับผมใครนะฮะที่จะ นำข่าวดีมาให้ของกับคุณนะฮะใครที่จะนำข่าวดีมาให้กับคุณ ชาวราศีมังกรนะฮะ โอเค เออเป็นลักษณะที่ตัวคุณเองต้องไปอยู่ในที่ที่มีชุมชนเออ คือถ้าคุณเองเก็บตัวคุณเองปิดตัวโอกาสตัวเองเนี่ยจะไม่ค่อยได้โอกาสนั้นนะฮะคือ ผมรู้สึกว่าข่าวดีหรือโอกาสอ่ะมันอยู่ในกลุ่มคนอยู่ในชุมชนนะฮะแล้วคุณเองจะต้องปลดปล่อยตัวเองและเป็นอิสระจากจากพันธนาการต่างๆอืมผมรู้สึกว่า เป็นไปได้ว่าชาวราศีมังกรเนี่ยในปัจจุบันนะคุณเอง เขาเรียกอะไรดีเคร่งเครียดกับสิ่งที่คุณต้องรับผิดชอบมีอะไรให้คุณทำเยอะมากๆมีอะไรให้คุณจัดการรับผิดชอบเยอะมากๆมันทำให้ตัวคุณเองรู้สึกเหน็ดเหนื่อยแล้วก็รู้สึกไม่ไหวไม่ไหวที่จะเคลียร์ไม่ไหวที่จะทำไม่ไหวที่จะไปนะฮะ freedom การเป็นอิสระคือคุณเองต้องวางอะไรบางอย่างออกเพื่อที่จะเปิดรับให้ตัวคุณเองอ่ะมีช่องว่างมีเวลามีสิ่งที่ตัวคุณเองควรจะคว้านะครับผม เออการพบนัดนะฮะเออการพบนัดพบเจอนะผมรู้สึกว่าพลังงานนี้เป็นไปได้ทั้งเรื่องของงานแล้วก็เป็นไปได้ในเรื่องของความสัมพันธ์นะผมรู้สึกว่าดีไม่ดีเนี่ยตัวคุณเองจะยิงปืนนัดเดียวได้นกสองตัวก็คืออาจจะได้ connection อะไรดีๆคุณอาจจะได้ความสัมพันธ์อะไรดีๆ นะในเรื่องงานในเรื่องความสัมพันธ์ด้วยเออเป็นลักษณะที่โอกาสใหม่มันมันดูน่าสนใจกว่าเยอะมากๆนะครับผมคราวนี้ พลังงานในอนาคตนะฮะคุณได้โอ้ คือเมื่อคุณเปิดปุ๊บนะผมบอกแล้วว่าเมื่อคุณเปิดมันเหมือนกับไป เขาเรียกอะไรอ่ะไป trigger ไปเจาะไปเขย่าแล้วมัน pop open เนี่ยมันเป็นลักษณะที่โอกาสอ่ะมันจะไหลเข้ามามันจะเข้ามาหลายๆทางเลยผมรู้สึกว่าเออ ถ้าคุณ เดินหน้าคุณออกไปในน่านน้ำใหม่ๆเหมือนกับอะไรดีผมยกตัวอย่างว่ามันเหมือนกับคุณเองจับปลาแล้วกันนะคุณเป็นชาวประมงคุณก็ไปที่ แหล่งปลาของคุณประจำของคุณเนี่ยตอนนี้ไอ้แหล่งปลาประจำของคุณเนี่ยมัน ทรัพยากรมันร่อยหรอมันลดลงแล้วถามว่าไปอ่ะมันได้ไหมได้ครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ได้เพิ่มนะครับแล้วก็ทรงๆนะผมรู้สึกว่าถ้าจะดึงข่าวดีเข้ามาเนี่ยมันเป็นลักษณะที่คุณเองออกไปเจอแล้วคุณเองจะได้เฮ้ยไปต่อยอดผมรู้สึกว่าความสัมพันธ์อ่ะมันจะต่อยอดไปนะครับผมแล้วก็ไม่ใช่แค่เรื่องของความสัมพันธ์อย่างเดียวมันเป็นเรื่องของงานมันเป็นเรื่องของผลประโยชน์ที่จะได้เพิ่มเติมด้วยนะ เออแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นคุณจะไปเจอคนที่อยู่ในเครื่องแบบคนที่อยู่ในเอ่อเขาเรียกคนที่อยู่ในอำนาจคนที่เป็น เป็นคนที่ดูแลเป็นคนในเครื่องแบบทั้งหลายนะฮะเอออ่าหน้าที่การงานอาชีพเนี่ยจะเป็น ที่ที่มีเครื่องแบบเช่น ทหารตำรวจครูนะครับผม หรือเป็นเป็นอาอาชีพเฉพาะทางเช่นหมอวิศวะทนายความนะครับสถาปนิกแล้วคุณเองเอ่อคุณได้ Five of Swords นะฮะคือเป็นลักษณะที่ คุณเองจะต้องคว้าคว้าโอกาสไว้ให้ได้ฮะ Five of Swords นี่คือใครดีใครได้ คือมีคนที่จะ คว้าโอกาสที่ที่ตัวคุณเองเห็น หรือจะเข้ามาหาคุณ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ชาวราศีมังกรเนี่ยจะต้องฝ่าฟันและต่อสู้ครับ เออผมเชื่อว่าชาวราศีมังกรเนี่ยไม่ชอบเสี่ยง ผมเข้าใจได้ แต่ว่าคุณเองก็เป็นคนที่อยากจะได้รับความก้าวหน้า มีการเจริญเติบโต มีความเขาเรียกมีความฮึกเหิม มีความทะเยอทะยานอยู่ในตัวนะ นั่นก็คือชาวราศีมังกรนะครับผม คุณเป็น นักบุกเบิก เป็นผู้บุกเบิกแห่ง แห่งพื้นพิภพ <laughs> เพราะว่าคุณเองเป็นธาตุดินนะครับ เพราะฉะนั้นนะผมรู้สึกว่านี่คือการหาแหล่งน้ำใหม่ นี่คือหา แหล่งรายได้ใหม่ นี่คือการหา connection ใหม่ๆ นี่คือสิ่งใหม่ๆ ที่จะเข้ามาหาตัวคุณนะครับผม อ่ะ ดูซิว่าถ้าเป็นเรื่องเงินแล้วมันจะเป็นยังไงนะฮะ เป็นเรื่องเงินแล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้าง โอเค ถ้าเป็นเรื่องเงินแล้วนะฮะ คุณได้ อ่า โอกาสเนี้ยเป็นโอกาสที่ เข้ามาแบบเงียบๆนะฮะ เออ ถ้าเข้ามาหาคุณจะเข้ามาแบบเงียบ ถ้าเข้ามาหาคุณมันจะเข้ามาแบบไม่ทันรู้ตัว ไม่ทันตั้งตัว หรือคุณเองควรที่จะทำไปเรื่อยๆนะฮะ ไม่กระโตกกระตาก เออ มันเป็น เป็นโอกาสแบบนั้นอะนะครับ เออ เหมือนกับถ้าเกิด เออกระโตกกระตากไปเนี่ย มันอาจจะทำให้เกิดคู่แข่งเพิ่มเติมนะฮะ แล้วก็โอเค ควรที่จะตัดสินใจด้วยความระมัดระวังนะฮะ เออ ควรจะตัดสินใจด้วยความระมัดระวังด้วย เออ มันเป็นลักษณะนั้น อ่ะ อีกสักอันหนึ่งนะฮะ อืม โอเค ตัวนี้เป็นตัวเขาเรียกอะไร เป็นตัวที่ยืนยันมากๆเลยว่าไอ้สิ่งที่คุณทำอยู่เนี่ย มันอาจจะหมดใน ใน ในเร็ววันนี้นะครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ย เออ เราจะต้องไปหาโอกาสใหม่ๆนะครับ เราต้องไปหา สิ่งที่เป็นข่าวดีของเรานะฮะ ผมเชื่อว่าชาวราศีมังกรเนี่ยพร้อมที่จะเปิดโอกาสให้กับตัวคุณ แล้วก็พร้อมที่จะทุ่มเท คุณเป็นคนที่ทะเยอทะยาน คุณเป็นคนที่เมื่อเขาเรียกอะไร เป็นนักลงมือ เป็นผู้บุกเบิกนะฮะ เพราะฉะนั้นการไปคว้าข่าวดีของคุณเนี่ย มันไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอนสำหรับชาวราศีมังกรนะฮะ และนั่นคือพลังงานที่ผมเอามาฝากในข่าวดีของคุณนะครับผม แน่นอนฮะ ข่าวดีเนี่ยมันลอยมาหาคุณ แต่คุณเองต้องใฝ่เขาเรียกอะไร ไขว่คว้านะฮะ แล้วก็ฝ่าฟันนะครับผม โอเค และนั่นคือพลังงานที่ผมเอามาฝากนะฮะ อย่าลืมนะครับ ปรึกษาส่วนตัวสแกน คิว อาร์ Code นะฮะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับชาวราศีมังกรนะฮะ วันนี้โชคดีเทวารักษ์
Okay. Let me say this one time, yeah, one time. You make me feel alright. So nice. I know you wanna do more. Say less. You can stay the night.